Thank God you survived.
ขอบคุณพระเจ้าลูกรอดมาได้
I feared that secular maniac would carve you up like the others.
เอ่อพ่อกลัวคนบ้าพวกนี้จะรุม ทิ้งลูกไปซะแล้วเอ่อมาเจอพ่อข้างนอกเราใกล้แล้วล่ะ
Meet me outside. We're close now.
เป้าหมายใหม่ไปพบหลวงพ่อมาตินข้างนอก แล้วเราเราก็พบกันตรงนี้ไม่ได้เหรอหลวงพ่อ เราก็คุยกันตรงนี้สิหลวงพ่อฮัลโหล ไม่เอาหน้าหลวงพ่อ หลวงพ่อถามผมก่อนไหมว่าผมสมัครใจทำงานนี้หรือเปล่าให้ตายเถอะ จิตอาสามันก็อย่างนี้แหละนะ เราต้องทำยังไงต่อไป โอ้ยถ่านเหลืออีกสองอัน อันนี้ปะ โอ้ โอ้ ที่นี่มัน ห้องล็อกเกอร์นะครับ คิดว่าจะเป็น ห้องล็อกเกอร์ของ คุกหรือเปล่า มันอยู่ใกล้ๆกับ สถานพยาบาล หา มีให้ซ่อนเพียบเลย <laughs> เลือกซ่อนได้ตามใจเลยใช่ไหม เก็บของ <coughs> คุณวอล บทอนุบัติหนังสือตึ๊ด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 เดวิดอดับนาและเปลี่ยนสถานะให้เขากลายเป็นผู้ป่วยของมอนต์ แมชชีฟเพื่อรักษาอาการตกผิดของเขา การรักษาดำเนินอย่างต่อเนื่อง จนกว่าเขาจะสิ้นใจขอบใจนะเพื่อน โอ้ my god นี่นายทำ ทำกับเขาไม่ได้นะ นายทำอย่างนั้นไม่ได้นะหลง โอ้โห โอ้โห แคบและมืด มาก ต้องไปทางไหนเนี่ย นี่เหรอ นะครับ อ่ะ โอ้พระเจ้าทรงโปรดในที่สุดก็เจอฐานสักที <coughs> โอ้นี่ใช่ปะ โอ้โหไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับได้ไหมเนี่ย เชด อือหือ ผมจริงเป็นผมผมไม่กล้าเข้ามาเลยโอ้ my god
I had to burn it.
ฉันต้องเผามันเผามันให้หมด
All of it. Murkoff took so much from us.
เบิร์กออฟแย่งทุกอย่างไปจาก เรา
Used us.
ใช้การพวกเรา
Turned us into these
ทำให้พวกเรากลายเป็น
things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
แบบนี้ เพราะไม่มีใครสนใจคนบ้าหรอก
So let it burn.
เพราะงั้นปล่อยให้ มันไหม้ไปซะ
Burn the whole goddamn thing down.
ไหม้ให้ไปวอดวายไปทั้งหมด ออกไปซะถ้านายยังอยาก
Get out.
มีชีวิต
You want to live, you can get out through the kitchen.
ทางออกอยู่ที่ห้องครัว เปิดระบบฉีดน้ำเพื่อดับไฟ ห้องครัวก็ นู่นไงแล้วเราจะไปยังไงเนี่ยต้องเดินอ้อมไปเหรอ ตรงไหน โอ๊ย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 ร้อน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  ไปทางไหนแล้วเนี่ยจะสำลักควันตายอยู่แล้ว <laughs> ฉันต้องไปทางไหน ฮัลโหลทางนี้เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ นี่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  ก็ว่าอยู่ นี่ใช่ปะ อ้าวไม่ใช่ อันนี้ ไปเร็วไปเร็ว จะสำลักควันตายแล้ว โอ้ย ชีวิตจริงนี่ไม่รอดอ่ะ อ๋อเราต้องไปเปิดน้ำก่อนแล้วเราถึงจะไปห้องครัวได้นะครับ เปิดระบบน้ำเหรอ มัน อันนี้ใช่ปะ มีโต๊ะมีตู้มากมาย อ๋อข้างล่างดูเหมือนว่าฝนจะตกแล้ว จะมีแฟ้มให้เก็บนะครับ หากคุณเห็นอะไรแปลกๆก็บอกกันได้ไม่ต้องอายในความผิดปกติ ที่เกิด ความเครียดทางจิต พี พี เอส ดี เอ่อ เอ๊ะ พี พี เอส ดี คุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเคยได้ยินจากที่ไหน เอ่อสามารถปรึกษาหัวหน้าของคุณเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญจากเมืองออฟได้เสมอ มันน่าจะให้คำปรึกษาได้อยู่ ไม่ทำไมมัน ตอนนี้ตอนเมื่อกี้เราเข้ามามันมืด โอเคมีซ่องแคบมาลากา ทำไมผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับช่องนี้เลย เดี๋ยวซ้ายอะไรขวา ตรงนี้ ไม่ใช่ นี่มันห้องอะไร ห้อง ไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรอ่ะ อันนี้ใช่ปะ อ่าไม่มีน้ำไหลเวียนในระบบคุณต้องเปิดวาล์วสองวาล์ว แล้ววาล์วสองวาล์วอยู่ตรงไหน มีแผนที่ปะ อ่าอย่าบอกนะว่าตามท่อพวกนี้ไป ใช่ปะ น่าจะใช่แหละเนี่ยท่อ น่าจะใช่แหละแต่ว่ามัน อุ้ย โอ้ยโจทย์เก่า ปิดประตูปิดประตูไม่ได้ด้วยอ่ะซ่อนในล็อกเกอร์ก่อนแล้วกัน เชี่ยก็ว่าอยู่ทำไมมันมีล็อกเกอร์วางตั้งอยู่ตั้งงานตรงนี้ เจอโจทย์เก่านี่เอง อีอ้วนไอ้เวน อย่านะมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ามึงอยู่นอกจอนะกูจะพาแก๊งเพื่อนไปลุมกระทืบ มันรู้ได้ยังไงโอ้ย มันรู้ได้ยังไง ว่ากูอยู่ในนี้ขอร้อง ขอร้องเลย ขอร้องเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยขอซ่อนขอซ่อนในซ่องนี้ก่อนขอซ่อนในซ่องนี้ก่อน ขอร้องเลย เฮ้ยมัน โอ พี ไปปะ เราจำได้นะว่าเราซ่อนก่อนที่มันจะมาเห็นซะอีกอะ ชิต โอ้ยห้องอาบน้ำ
Did you bring your ducky?
เอาเป็ดยางมาด้วยไหมไม่มีเป็ดยางครับแต่มีมีซิลิโคนอะเอาปะ มีแต่ตุ๊กตายาง <laughs> โอ้ไม่ตาย โอเคเปิดได้ละ เอออย่างนั้นเลย
I know one of you babies has it. <laughs> There we go.
ชิ โรคจิต ไปดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  ขอทำใจก่อนนะครับท่านผู้ชม เราจุกดีไหมแบบ ตายเป็นตายอะไรแบบนี้เออ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมนะสำหรับกำลังใจในการจุก โอเคไป เราต้องมีความกล้านะครับถึงแม้ว่าขนหน้าแข้งตอนนี้มันจะลุกไปหมดแล้วก็ตามที ห้องไหนวะ ไม่กลัวหรอกเว้ย อ๋อห้องนี้ มาดิกูอยู่ยืนอยู่นี้ ยืนอยู่นี่แหละ เราห่างกันเพียงสองเมตรเท่านะ Social Distancing ไงไอ้เวน อือ วิ่ง อ๋อห้องห้องตรงนี้ไงคุ้นคุ้น Social Distancing Social Distancing เอ้ยห่างกันสองเมตรไม่ตายหรอกโว้ย อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ปิดประตูก่อนเออ นี่ไงเจอแล้ว ไม่ต้องตามมา นี่ วิ่งอุ้ย ชิต เอ้ยโดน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 โอ้ my god ว้าว ไม่ต้องมายิ้มไม่กล้องเลยเวน อุตส่าห์เปิดได้สองบล็อกแล้ว โอ้ my god อย่าบอกนะว่าเริ่มตั้งแต่หนึ่งใหม่ ขอร้องเลย โอ้ อยู่ตรงไหนเนี่ย อย่างแซนอ่ะ ผมอยู่ตรงไหนเนี่ย ถามจริง ต้องเริ่มหนึ่งใหม่หมดเลยเหรอ เฮ้ย มันไม่แบบโอเวอร์เกินไปปะ หรือว่าเราเสร็จไปอันหนึ่งแล้ว เฮ้ย เริ่มหนึ่งใหม่หมดเลยอะอะไรวะ โอ้ เอ้ย กั้นใจกั้นใจ ตายเป็นตายวะ ฮัลโหล เดินอ้อม วิ่งอ้อมแล้ว ไม่ใช่มาเดินแล้ว วิ่งอ้อมแล้ว ไปละ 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 อือ ไม่ทันล้อ ไม่ทันล้อ ไปอย่างรวดเร็ว อุ้ย ขนตะแคงลุก ขนแขนลุกด้วย จำทางได้ละ พัซเซิลง่ายๆ แต่ว่าเราต้องหลบมันแค่นั้นเอง เท่าที่ทำได้นะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือกลัวมาก กลัวจนแบบขี้หดตดหายเลย โอเค เลี้ยวขวาตรงนี้ เลี้ยวตรงนี้อีกทีนึง เออตรงนี้ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องมาหลบตู้นี้ใช่ไหม ถ้าตาม ถ้า ถ้าตามที่ผมคาดเดานะ ไม่ต้องหลบละ ไปดีกว่า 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 ไม่ต้องหลบละ ไม่ต้องหลบละ มาตรงนี้เลย มาตรงนี้เลย เอ้ย อู้ อู้ ให้ตาย เป็นไงล่ะ เจอ ซุปเปอร์จุก ว้า ใครไม่กดไลค์นะ ขอให้บ้านไฟไหม้ อุตส่าห์แบบ กั้นใจวิ่งแล้วนะเนี่ย ไม่ต้องมอง ไม่ต้องมอง ไม่ต้อง ไม่ต้อง อย่า อุตส่าห์เปิดได้สองอันแล้วแบบ มาเริ่มหนึ่งใหม่นี่คือไม่โอเลยอะ เชี่ย โอ้ย รูป รูปขาให้ขนหน้าแข้งมันแบบหายอะ โอ้ย ขาแบบขนลุกไปหมดเลย เพลงนี่อย่างบิ้วอะ รีบไปเปิดแล้วรีบกลับมาดีไหม เนาะ ไป รีบแบบ เร่งมือหน่อย เอ๊ะ กดแม่งแล้ววิ่งแล้ว อยู่ทำเชี่ยเลยล่ะ อยู่ทำเชี่ยเลยล่ะวิ่งดิ อย่าบอกนะว่ามันไปดักอีกทางหนึ่งอะไม่เอานะ ขอร้องเลย ไปทางไหนทางนู้นนะ เจอแล้วเจอแล้ว นี่ใช่ไหมห้องอาหาร เฮ้ยเหี้ย โอ้ my god Oh shit Oh shit เหี้ยตกใจ โอ้ my god แม่งดักทางได้ตลอด โอ้ ตกใจ มีถ่านไหมอ่ะ โอ้ มีมีถ่านไหม ขอถ่านเลยเถอะเพราะว่า เราเออ เราใช้แบตไปเยอะมากนะครับแล้วก็ เอ๊ะเรามาถึงห้องครัวแล้วยังไงต่อเนี่ย ไปทางไหนต่อ ขึ้นลิฟต์เหรอไม่น่าใช่ อ๋อลิฟต์นี้ก็คือลิฟต์ตัวเดียวที่กับ ที่ไอ้หมอคนนั้นตายใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อุ้ย โอ้โห ให้ตาย นะ โอ้ต้องออกไปผจญฝนโอ้ เรียกร้องให้เราไป เดี๋ยวเราจะต้องไปผจญภัยกัน ข้างนอก ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวตัดเป็น part ๆแล้วกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการจู๊กซึ่งแบบขนหน้าแข้งคือแบบลุกมากนะครับโอ้ที่สุดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับให้กำลังใจกันเนาะเพราะว่ามันต้องใช้ความกล้าจริงๆนะครับในการเล่นใหญ่ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า